สวัสดีครับ วันนี้ฮะอยู่กับผมนะฮะ PY CastGaming ครับผม โอเค เกม พูดมาได้ เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Land of the Dead นะฮะ part ที่ 10 กันแล้ว โอ้โห 10 ภาคกันแล้ว 10 part ไม่ใช่ 10 ภาค หลังจากที่กระโดดมาจาก ตึกนู้นนะฮะ มันกระโดดถึงได้ไงวะ โคตรเก่งเลย โอเค เราต้องหาทุกล็อกกัน มันจะไม่มีอะไรนะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าฮะ โอ้โห แม่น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  เป็นไง ทรีเฮดช็อตไม้กอล์ฟไม่เอา เก็บดิสัตว์ โอ้โห คอมเหรอ คอมเหรอ โอเค ไม่เจอแต่ลิ้นชักวะ ก็ดีแล้วดีกว่า จะดีเลย ถ้ามันไม่ของก็มันไม่ดีอ่ะ โอเค มันต้องมีของแบบนี้ถึงจะดี เข้าใจปะ ลอง ลิ้นชักก็เยอะไปนะ ไม่อยู่ๆลิ้นเปิดเอง ลิ้นถุย ลิ้นชักมันเปิดเอง อ๋อ อันนี้ไม่เปิดเองเว้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ไม่รู้เรื่อง ขออภัยนะที่แปลไม่เป็น ไม่เก่งอังกฤษ แปลเป็นเดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังทีหลังถุย คงจะไม่ได้มาเล่นอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย แรปเหรอ แรป มาซะน่ากลัวเลย เอ้า อ๋อ คนละทาง เฮ้ย ทางเดียวกัน แต่มันแค่ตรงมาเลย แต่เราไปหาของกัน เอ๋ ปิดประตูไปกัน ของกัน เฮ้ยติดไรติดไร ว่าเดินตั้งนานทำไมมันไม่ไป เอ้าที่นี่ที่ไหนเนี่ย อุ้ย โอ้ยอ้อโอ้โหยังจะโดนอีกอ้อ อ้ออ้อโอ้โห สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งหัวใจ ไฟโซ อะไรอะ อ่านไม่ทัน เหมือนมันให้ทำอะไรกับกาด ใช้กาดปะวะ โอ้ย อ้อ อ้ออ๋อ ดูท่า ตายจนได้นะครับ โอเคมันเริ่มใหม่กัน โอ้โห ตรงนี้เลย มันเก็บหาตามลิ้นชักแล้วเนี่ย จะพุ่งไปเลยก็ไม่ได้ต้องหาของก่อน อ๋อตรงนี้ไม่มีผีหัวโล่ง ไม่กอบ เฮ้ย ร้องไม่มีผี มากันช้านี่เอง มากันช้า โอ้ย คุ้มไหมเนี่ย โอ้โหกำลังจะง้างเลย อันนี้ไงเลือด ไฟแอกสิ แล้วลูกกระสุนต่อไปใช้กระสุนใช้ปืนดีกว่าไม่ใช่ใช้ลูกกระสุน อ๋อไม่มีอะไรเลย เอาเปิดเองอีกแล้ว หลอนแล้วกู บ่นอีกแล้ว ไม่มีอะไรตามเคย นั่นไงว่าแล้วผีรับโยก ผีรับโยก แต่ปืนอะ ลูกซอง เอาระเบิดดีฝ่ามีไหม โอเค โอ้ยโอ้ย ลืม ดูดีมีออร่าเลยมึง ไม่ปาระเบิดไม่ได้ตรงเลยวะ อ๋อ โอ้โห โอ้ย ยิงว่าวเลยนัดหนึ่ง no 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 อ๋อหนี โอ้โห โอ้โหโอ้โห ดูความพยายามโอ้โหอีชิบหาย ผีมาเยอะ เป็นลูกซองลูกซองอยู่ไหน ลูกซอง ระเบิดไปก่อนแล้วกัน ชิบหายแล้วติด เบิ่มอ๋อ อ๋อ อีกรอบแล้วนะเนี่ย ดี เราก็จำไม่ได้ว่าอันไหนมีมั่ง ไม่ต้องเปิดไม่ต้องรอละ มันไส้ ลองไม้เกามาดิ มันไวกว่ากันมะ มันไวกว่ากันแต่มันช้ากว่าโอเคไฟแอคมา โอ้ยมันไวกว่ากันแต่มันช้ากว่า นี่กูมั่วแล้ว แต่มันแรงน้อยกว่าอันนี้สองที ถ้าโดนหัวจริงๆอะทีเดียว เลือดจำได้โอเค ตอนนี้ไม่น่ามีไปต่อเลย อันนี้มีข้างล่างไม่น่าจะมีแล้วเราจะเปิดทำไม โอเค โอเคไม่มีหรอก ไม่มี มันต้องมีสิ วิทยุไม่ฟังขี้เกียจ ฟังเบื่อแล้ว แม่งเอ้ยปิดดิปิด โอ้โหผีแลบผีแลบโจ๊ะโจ๊ะ โอ้โห ยิงได้กระจายมากเลยตกหู โคตรแรง สงสัยต้องใช้แล้วฮะ ยิงอัดหน้าแม่ง พยายามอย่าติดพิษเป็นพอครับ จะปาระเบิดดักไว้ที่ฟ้า ระเบิดมาดิ ชิบหายเอ้ยปาติด ก็ยังดีวะ ลูกซอง ลูกซองมาแล้ว โอเค โอเคครับ ยัง โอ้ย มากันเยอะ มันมาเยอะ โอ้ย ยังเฉย ยังเฉย โอ้โห เสียง โอ้โห อีแก่เอ้ย โอ้โห ก่อนตาย นี่เป็นไง ผีมันเยอะ ที่แขนขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ไปต่อ ถือไฟแอปไว้ก่อน โอเค มัน เอ้ย โอเค ถือพร้อม ถือพร้อม แฮมเมอร์ ประตูตรงนี้ก็จะเปิดสินะ จริงด้วย ไป มันจะไปง่ายไหมเนี่ย ไม่ไปง่ายหมายถึงแบบ มันจะมีโผล่มาอีกไหม ทางที่ดีครับ นี่แล้วกัน หลังจากที่ได้ปืนใหม่มาปืนนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ ไม่มีบท อ๋อ ยังแรงเหมือนเดิม โอ้โห แมทคิว เทเบิลคิว ล็อก โอ้ อันนี้ไฟแอค ไฟแอคอาจถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตรงนี้ มันจะไม่ได้ไปทางนี้นะ มีให้อะไรเก็บได้ไหม โอ้ย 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 นี่ไงมาแต่ไกล โอ้โห ว้าวครับ นี่หัวแตก เอาสิ เอาสิ ต่อให้ ต่อให้ เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โค้งแบบนี้มันก็มี ไม่มีนะ ข้างล่างเข้าได้ไหมเราไม่ได้ เข้าทางนี้เหรอ โอ้โหต่อเซฟครับ ได้แม็ก โอ้โห เมนแตก ไม่ใช่ดวงแตกนะฮะ ตายหาเลย คลิปนี้ถ้าเล่นกะก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห เกิดอาการโง่เกิดขึ้นครับ ตอนนี้เราก็โอกาสเอาระเบิดแล้วกัน โอ้ย ตายกันไหมเอ่ย หายไปเลยทีเดียว Get to อะไรวะ อ๋อ ไปกดตรงนั้นเดี๋ยวก็เปิดเอง มันต้องมีของให้เราเก็บมั่ง ไปในห้องนี้กันเผื่อมีอะไรให้เก็บ โห ทางอย่างนี้ ผมมั่นใจเลยว่าต้องมี นั่นไง เฮ้ย พยาบาลใหญ่ เรียบร้อยครับ มาเหอะ ไม่กลัวมึงหรอก ชิบหายว่าว เอ้ยชุบเป็นไง เทคนิค เทคนิค เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กระสุน เฮ้ย เป็นไงล่ะ พอเลือดเต็มแล้วเราก็ไม่กลัวอะไรหรอก พอใกล้ตายนี่ กลัวยังหมา โทรศัพท์มีไว้ทำไมเนี่ย ประดับฉากไง ตรงนี้ มันยังไม่มี เลือดเต็มอยู่ เอ้ย เปิดดิ ปิดดิ สัตว์ กดยิงไปอีก ปึงลูกกระสุนไหมเนี่ย ช่างมัน ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แหวนเหรอ วงเล่ลิง ถุย อ๋อ ต่อไปก็ พูดดึงเหรอ ดึงอันนี้เหรอ โอ้โห เอ้ย เป็นอะไรอ่ะ เอ้ย เป็นอะไรอ่ะ แอพี่ตูนพี่ตูนแอพี่ตูน พี่ตูนมาที่สแลมมาแค่ แลมหน้า แลมหมอแลมหมอ เจอเดดแลมหรอกโถ เงือบกันไปจะตามกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปก่อน มั่นใจเลยมันต้องมี นั่นไง ทหาร กลับเป็นซอมบี้ซะเอง เสียชาติเกิดชิบหาย เฮ้ย police police นี่มันน้ำใช่ไหม น้ำมัน police สัตว์ เหมือนจะให้เข้านะ อ่าฮะ police station นะครับ ด่านต่อไป โอ้ เข้ามาในสถานีแล้ว มันจะเข้ามาใน ที่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ว่าจะ part หน้าสักหน่อย เอาเป็นว่าเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
You know there's no other. It's too late, we're in it. You're blowing my cover. Take me to heaven and back in a second.